สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในห้องเซ็กซี่บาคาร่าเกมครับ วันนี้ผมมารีวิวการใช้สูตรนะครับ สูตรตัวนี้ถือว่าแม่นมากครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ เป็นการทำขึ้นมาใหม่ของโปรแกรมเมอร์ชื่อดังนะครับ โอเคครับ ไม้แรกผมลงไปที่ Banker ก่อนครับ ผมจะใช้ทุนแค่ 100 บาทนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ ผมจะอัดคลิปสั้นๆนะครับ ตามสูตรไปสัก 4 ไม้นะครับ สูตรบอกให้เล่นแค่ 4 ไม้นะครับ ดูซิว่า 4 ไม้จะได้เท่าไหร่เล่นแบบทบเงินนะครับ สูตรตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ เพิ่งทำขึ้นมาใหม่เลยครับ โอเคครับลุ้นไพ่เป็นยังไงครับ มา 7 แต้มลุ้นยังไงฮะ โอเคครับ ยังไงฮะ7ครับ7ครับ7แต้มครับ แดกสิครับ วันนี้นะครับก็อยู่ว่างๆนะครับ อยู่ว่างๆนะครับ ช่วงสถานการณ์เคอร์ฟิวนะครับ work from home นะช่วงนี้ครับ ออกไปไหนไม่ได้ก็มาหาเงินใช้กันครับ มาแอดไลน์มาหาผมนะครับ แอดไลน์มาครับ มาคุยกันครับ มาปรึกษากันได้ครับ อยากได้เงินใช้ อยากได้สูตรไปใช้นะครับ ไม้2ไปครับ 200 บาทครับ ทบเงินไหมครับ ที่ Banker ครับ ตามสูตรครับ สูตรให้ที่ไหนไปที่นั่น สูตรให้สีอะไรไปสีนั้น วัดใจกันตามสูตรไปเลยสักครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวในการดูเค้าไพ่ปิงปอง เค้าไพ่2ตัด2นะครับ วันนี้มาตามสูตรครับ เป็นไงครับ ป๊อก8เข้าให้เป้งเข้าไปครับ โอเคครับ สวยหรู แนวไพ่นะครับที่ผมเล่นวันนี้นะครับ นอกจากดูสูตรแล้วนะครับ ดูเค้าไพ่ก็เป็นแนวไพ่มังกรด้วยนะครับ ใครอยากศึกษาตรงเค้าไพ่มังกรก็ดูไปได้นะครับ สูตรก็ถือว่าโอเคนะครับ สูตรให้ตัดไป player แล้วเห็นไหมครับ มังกรหางไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ สูตรให้ตัดไปเป็น player นะครับ ตามไปที่ player ครับ 400 ครับ 400 ครับ สูตรเข้ามานะครับ สูตรจะบอกให้เล่นแค่ 4 ไม้นะครับ ผมก็จะเล่นตามนั้นนะครับ ไม่เล่นกันเยอะนะครับ บวกคือเลิก ผมไม่ใช่ผีพนันเข้าสิงนะครับ ผมบอกมาหลายคลิปแล้ว โอเคครับ เป็นไงครับ ป๊อก8โป้งเข้าไป เย็ดเค ว่าไปตามเนื้อผ้าครับ ป๊อก8ครับ 400 หวานหวานมาครับ ไม้ต่อไปครับ สูตรว่าไงฮะ Banker ครับ ไปสิครับ Banker ครับ 800 จัดไปครับ อย่าให้เสีย มา ไม้ที่4แล้วนะ ไม้นี้ผมเลิกเลย เท่ากับบวก1,000 กว่าบาท หวานหวานละ จิ๊บจิ๊บละ 1,000 กว่าบาทนี่ไปหาที่ไหนได้ใช้เวลาไม่กี่นาทีใครอยากเล่นลองแอดไลน์มาครับ แอดมาเลยซูเปอร์1688อยู่หน้าจอแอดมาเลยครับ เป็นไงไม้นี้ โชว์9-5 แต้มเป็นไงฮะแหลมเลย โอเคครับ จบที่ไม้นี้นะครับ ใครอยากได้สูตรนะครับ อยากให้ผมนำเล่นแอดไลน์มาหาผมด่วนนะครับ รีบเลยนะครับ แอดก่อนรวยก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ